สวัสดีครับ ผมพีคจาก FLEX training studio com นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำท่าเล่นอกนะครับ หลายๆคนก็คงคิดถึงยิมกันแล้วเนอะแต่ว่าเราไม่สามารถทำ bench press อยู่บ้านได้ใช่ไหมครับ น้ำหนักที่บ้านเราอาจจะมีเยอะสุดก็ประมาณ 20 โล หรือว่า 25 โลนะครับ แต่ว่ามันก็หนักไม่ได้เท่าตัวของ bench press ที่ยิมแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเพิ่มนะครับ ความยากของท่า push up นะครับ เพราะว่าท่า push up บอกเลยว่าเป็นท่าเล่นอกที่บ้านที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเสริมอุปกรณ์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เราก็จะมีเพื่อนของเราก็คือ resistance band นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองนะครับว่าตัว resistance band ตัวแบบ ยางอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-10 โลนะครับ เรามาดูว่าตัวนี้จะง่ายเกินไปไหมนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรานะครับ จับยางสองข้างแบบนี้ แล้วก็เอาไว้ข้างหลังนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำท่า push up เหมือนปกติเลยนะครับ โอเคนะคนเห็นไหมเอ่ย โอเค เรามาลองกัน เดี๋ยวเอายางไว้ข้างหลังหน่อยนะ หลุดตรงศอกมาเห็นไหมครับ เราต้องใช้ศอกตรงนี้ดันนะครับ มันจะได้ยางได้ยืดออกไปข้างนอก โอเค ถือว่ายากใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าปกติผม วิดพื้นได้ประมาณ 30-40 ทีนะครับ อันนี้ผมได้ 15 ทีก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะครับ แต่ว่าที่จริงก็ยังไปได้อยู่ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มยางดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ยางสีม่วงนะครับ ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 20-40 นะครับ บวกกับน้ำหนักตัวผมก็ทำให้การวิดพื้นครั้งนี้ก็อาจจะยาก ได้มากๆเลยนะครับ โอเค ไปดูกัน ตอนนี้รู้สึกตึงมากนะครับ ตอนนี้รู้สึกเจ็บตรงมือนะครับ เพราะว่ามันหนักมาก เพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้ตรงฝ่ามือแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ feeling ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็คิดว่าจะทำไปตลอดกับยางเส้นสีม่วงนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนอีกท่านึงครับ ท่านี้เป็นท่าที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าในยิมนะครับ ผมก็จะชอบเครื่อง fly นะที่มันทำอย่างเงี้ยครับ เครื่อง fly ผมชอบมากนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านเราก็ไม่มี fly ให้ทำเนาะ แล้วเราก็ มีแค่ยางอันนี้อันเดียวนะครับ ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับ โอเค เราไปดูกันว่าเราสามารถเล่นท่า fly จาก resistance band ได้ยังไงนะครับ ให้เราผูกยางไว้กับฐานบางอย่างที่มั่นคงนะครับ แล้วก็อีกมือนะครับ จับมาเป็นแนวระนาบเดียวกับตัวยางนะครับ เวลาที่เราดึงออกมานะครับ ให้เราค้างไว้นะครับ ค้างไว้นานๆเลย แล้วก็ กลับไปนะครับ เสร็จแล้วก็ค้างครับ ค้างให้นานที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวของยางนะครับ จะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดตอนที่มันยืดได้แรงๆออกมานะครับ เราจะไม่ทำเหมือนกับที่เราเล่นฟลายนะ ก็คือ เอา เข้าเอาออกเร็วๆนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นยางที่ถูกต้อง แล้วก็เราจะได้ ใช้แรงของยางอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
โอเคนะครับเราผ่านไปแล้ว2ท่านะครับท่าแรกคือท่าวิดพื้นนะครับท่าที่2ก็คือท่า fly นั่นเองนะครับท่าที่3นะครับอันนี้ถ้าไม่เล่นก็คือเราก็จะเล่นอกได้ไม่ครบนะครับตรงนี้คือจุดเกาะต้นนะครับแล้วตรงนี้มันจุดเกาะปลายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นอกนะครับเราต้องไปตามทางของกล้ามเนื้อนะครับก็คือการที่เรายกมาแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีแค่ resistance band นะครับก็ให้เรานะครับ ตั้งจุดเริ่มต้นของ resistance band ที่ข้างล่างนะครับแล้วเราก็ดึงขึ้นมาตามเส้นกล้ามเนื้อของเรานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ท่านี้ set up ยังไงแล้วก็เล่นยังไงนะครับ
อันนี้ผมก็ได้ผูกยางไว้กับ ฐานที่มั่นคงแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากขึ้นมานะครับ ตามเส้นของใยกล้ามเนื้อของอกบนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตรงจุดเริ่มนะครับ ให้เรานะครับมือเราเนี่ยจะอยู่ขนานกับตัวนะครับ แล้วช่วงนี้นะครับให้ยางเนี่ยเราจะรู้สึกตึงๆที่ยางนิดนึงนะครับ ถ้ารู้สึกไม่ตึงนะครับ ให้เราเดินออกมาจนรู้สึกยางตึงนะครับผม โอเค เมื่อมือเรานะครับ เลยจุดกึ่งกลางลำตัวแล้วเนี่ยให้เราค้างไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้ออกทำงานได้มากมากที่สุดนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เราจะออกแรงมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราค้างไว้สักประมาณ 1-2 วินะครับ
จบไปแล้วนะครับ3ท่าสำหรับท่าของการเล่นอกนะครับในการที่เราใช้ resistance band อย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มความยากของท่าแต่ละท่าได้ด้วย resistance band นั่นเองนะครับก็ไปหาซื้อกันนะครับราคาถูกมากๆนะครับเส้นนี้ผมซื้อมาน่าจะไม่เกินพันนะครับผมได้ยางมา4เส้นนะครับมีตั้งแต่เบาๆจนถึงหนักๆเลยนะครับผมสามารถเล่น deadlift เล่น squat นะครับเล่นท่า chest fly เล่น ได้ทุกท่าเลยนะครับที่บ้านผ่านการใช้ resistance band นะครับโอเคนะครับจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับอยากได้ personal trainer นะครับที่มีประสบการณ์นะครับช่วยคุณสามารถลดน้ำหนักดูแลรูปร่างได้นะครับโดยที่เราจะดูแลทั้งด้านโภชนาการแล้วก็ด้านการออกกำลังกายของคุณเลยนะครับก็กดที่เว็บไซต์อันนี้นะครับหรือว่ากดที่เพจ ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับโอเคบ๊ายบาย